สวัสดีครับ ก็วันนี้อ่าก็อยู่กับช่อง The Penguins World นะครับทุกคน ก็อ่าวันนี้ก็กลับมาอยู่ใน map Fisch อีกแล้วใช่ เพราะว่าตอนนี้รู้สึกติด map Fisch งอมแงมเลย ใช่แล้ววันนี้ ตามหน้าปกคลิปเลยครับ วันนี้ผมจะมาตามหา Nessie นั่นเอง เนื่องจากผมได้เบ็ดนี้มาแล้วและเบ็ดนี้มันตกได้ไม่จำกัดเลยนะอ่ะถ้าเกิดใครอยากรู้เบ็ดนี้มาจากไหนเดี๋ยวผมขึ้นตัว i ไว้ขวาบนนะคะทุกคนว่ามันเอาจากไหนนั่นเองเดี๋ยวนึงนะ โอเค มาเดี๋ยวผมขอตกที่นี่ก่อนแป๊บหนึ่งนะ นี่ เออทุกคนแล้วผมตกตรงนี้มานะ เดี๋ยวนึงนะ เดี๋ยวรอตกรอบนี้เสร็จก่อน นี่ เดี๋ยวรอ โอ๊ย โอเค ไม่เป็นไรช่างมัน อ่า เนี่ยทุกคน ผมได้ปลาเป็น อ่า อันนี้มานะ อ่า Infestation ใช่ ทุกคน คุณคุณไหม นี่มันตัวใน map Play Sure นี่ ทุกคน ผมเคยเล่นนะ แต่ว่าผมไม่ได้อัด ใช่ เนี่ย อันนี้คือตัวที่ห้ามอนใน map อ่า Infestation เอ้ย ใน map Play Sure นะ นี่เป็นปลาระดับ Legendary นะ ผมได้มา Infestation วู้ซึ่งเดี๋ยววันนี้ ผมจะลองมันไปขายดู ใช่ ผมจะลองมันไปขายนะ แต่ก่อนที่จะเอาไปขายรู้ไหมพวกเราต้องทำอะไรก่อน พวกเราต้องแคปหน้าจอ เราต้องแคปหน้าจอก่อนนะ ใช่ เวลาได้อะไรมาใหม่ต้องถ่ายรูป <laughs> โอเค มา อ่า เดี๋ยวเดินกลับทางเดิมแป๊บนึง นี่ เออ แต่ผมรู้สึกมันมองง่ายขึ้นนะ เนี่ยทำไมมันดูมองง่ายขึ้นอะทางอะ เออมอง มอง เออ มันก็มองง่ายขึ้นอยู่นะเนี่ย โอเคทุกคน นี่ออกมาแล้ว แล้วก็เปลี่ยนเป็น glider ล่อนไปเลย วี เดี๋ยวเราจะเอา Infestation ไปขายก่อนนะ แล้วเดี๋ยวพวกเราจะไปตามหา Nessie กัน นั่น มีบอร์ด Nessie อยู่พอดีเลยไฟฟูพู ทุกคนผมอยู่ในถ้ำแล้วฝนตกได้ไงเอ่ย อยู่ในถ้ำฝนตกได้ไง เดี๋ยว อยู่ในถ้ำแล้วฝนตก มัน มัน มันคือฝนตก มันมีรูเหรอ ถ้ำมีรู ไม่เป็นไร อ่าวันนี้พ่อค้า พ่อค้ามีของมาขาย นี่เลยปลา ปลายักษ์ มาทุกคน มาขายกันเลยนะ มาดูกันได้เท่าไหร่ วีปิว เจ็ดร้อยสิบสี่ หกร้อยกิโลเลยนะได้แค่เจ็ดร้อยสี่สิบเองเหรอ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร อ่า แต่ว่าปลา obsidian มันร้อยกิโลมันได้เป็นพันเลยนะ เออ ไม่รู้ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร มันไม่ใช่ mythic แล้วเดี๋ยวพอเราจะเอาของทุกอย่างขายเลยนะทุกคนในตัวผมไปตกมา มา ขายทุกอย่างเลยพ่อค้า เย้ มาดูกันจะได้ตังค์เท่าไหร่ ได้สี่พันเก้าร้อยห้าสิบแปดโอ้ ตังค์กลับมาเป็นหมื่นแล้ว ได้ทุนคืนแล้วทุกคน ใช่ใช่ใช่ปะเดี๋ยว เดี๋ยวผมขอ อ่า อันนี้กัน เดี๋ยวผมกลับมานะตอนที่ผมไปด้านนอกได้แล้ว เพราะว่าตอนนี้คือมันน่าจะต้อง <laughs> อ่ะเดี๋ยวทุกคนจะดูอ่ะ <laughs> มุดดำน้ำอย่างเงี้ย วี่ ข่าวด่วน ตอนนี้ผมติดอยู่กลางทะเล ไม่เรือผมหายไปไหน คือผมต้องว่ายน้ำกลับใช่ไหม ผมต้องว่ายน้ำกลับใช่ไหม ไม่ทุกคนผมทำไงดีโอ้ผมมีวิธี ออกเข้าใหม่สิเออออกเข้าใหม่ก็ว้าวกลับไปที่เดิมละ โอเคทุกคนตอนนี้ผมย้ายมาเจอเซิร์ฟที่มีไฟฟูพูนะใช่เมื่อกี้เซิร์ฟอันนั้นของผมมันอ่ามันหายไปแล้วไฟฟูพู เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะขับไปตรงไฟฟูพูเดี๋ยวผมจะตกยาวๆแล้วกันนะครับทุกคนใช่เพราะว่าวันนี้ผมจะตามหาเนซี่ โอเคครับทุกคนตอนนี้ก็มาถึงบ่อไฟฟูพูแล้วนะครับ ใช่โอเคซึ่งเดี๋ยวผมก็จะตกยาวๆเลยนะครับทุกคนเดี๋ยวผมจะเร่ง speed นะแล้วมาดูกันว่าผมนั้นจะได้เนซี่ไหมไดโนเสาร์น้ำใช่ปะตกก็เลย ทุกคนเรือเป็นบ้าก็ไม่รู้เรือมันสะบัดไปสะบัดมาผมคิดว่าผมต้องนั่งเก้าอี้น่าเรือเป็นไรเนี่ย ทุกคนครับ ผมไม่ได้เนซี่แต่ว่าผมได้สิ่งนี้มา นี่ mythical แซลมอน ผมได้แซลมอนระดับ mythic มามันเป็นแบบเป็น mutate นะเป็นการกลายพันธุ์อะเหมือนกับอ่ะอันนี้แกสลี่ใช่ไหมเป็นเขียวๆแต่นี้ผมได้แบบ mythical มา mythical แซลมอนสีสวยมากถ่ายก่อนเลย ถ่ายเร็ว ถ่าย ไม่ขึ้นล่ะขวาล่างเออ เย่ มาพ่อค้า แซลมอนระดับ mythic ได้เท่าไหร่ โอ้วันนี้มีอะไรช่วยไหมอยากขายแซลมอนระดับ mythic อะ โอ้ดีเลยห้าร้อยโอ้โหแค่แซลมอนแต่ว่าเป็นระดับ mythic คูณห้ามันได้ห้าร้อยโอ้โห แต่ว่าผมไม่ได้เนซี่มาเลยอะทุกคนเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมขายทั้งกระเป๋าเลยแล้วกันมาดูกันจะได้ตังค์เท่าไหร่ พันเจ็ดโอ้ ผมไม่ได้เลยอะอุตส่าห์ตกตั้งนานเนซี่ เดี๋ยวผมจะลองไปตกจากตัวอื่นอีกแล้วกันนะครับทุกคนเดี๋ยวผมไปตกแป๊บ วู้เซิร์ฟนี้มีไฟฟูพูลด้วยทุกคนมา ในระหว่างนี้เดี๋ยวผมจะไปตกเลยใช่ นี่ Flying Dutchman เย้รีบไปเร็วอ่ะรีบไฟฟูพูจะหายไปนะ ผมจะไปตก แล้วผมก็จะต้องได้เนซี่มาครอบครองเย้ รีบไปเร็วก่อนที่เนซี่จะหาย เง่ทุกคนผมไม่ได้ไอ ไอเนซี่เลยอะผมตกมานั่งห้าหกบ่อเนี่ยไอบ่อไฟฟูเนี่ยโอ้โห ทุกคนเนี่ยได้ตัวอะไรมาก็ไม่รู้ทุกคนใช่ โอเคครับทุกคนก็ได้เดี๋ยวผมขอไปคลิปที่นี้กันนะทุกคนแล้วผมเชื่อว่าเดี๋ยวน่าจะมี part สองมาเพราะว่าผมอยากได้เนซี่มากใช่แล้วก็ถ้าเกิดว่าอ่าสวัสดีครับถ้าเกิดใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับโอเคสวัสดีก็ขอตัวลาก่อนครับ bye ช่วยกด sub ให้ผมโชคดีขึ้นด้วยกันนะครับทุกคนเงี้ยผมไม่ได้เนซี่อ่ะตกมาตั้งนาน